โอเคครับเราเดินมาอีกหน่อยนะโอ้โหจะมีต้นไม้ใหญ่มาก <laughs> เป็นผมว่าเป็นเป็นเป็นไฮไลท์เลยนะของสวนนี้ต้นไม้นี่ใหญ่มากค่อนข้างใหญ่เลยอ่ะ แล้วก็เขาก็จัดไม้พุ่มประดับประดับรอบต้นไม้ไว้เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดิ โอเคครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life of Ter นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ สวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่หนึ่งในเมืองย่างกุ้งนะครับชื่อว่า THUWANNA PARK นะครับ THUWANNA PARK ตอนนี้เราอยู่บนถนน Thanthumar Road Thanthumar Road นะครับ เดี๋ยวว่าถนนเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูว่าไม่รู้การออกเสียงนะบางทีเราออกเสียงที่เขาเรียกกับที่พม่าเรียกอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูอ่าบรรยากาศภายในสวนกันแล้วกันตอนนี้ก็บ่ายโมงนะร้อนมากๆเดินสักกลางวันเลยถูกปะ โอเคนะบรรยากาศภายนอกก็มีร้านค้าอยู่ เล็กน้อยนะเพราะว่าผมว่าเย็นๆน่าจะเยอะกว่านี้เพราะอากาศมันยังเที่ยงๆอยู่ เดี๋ยวต้องดูมันห้ามถ่ายหรือเปล่าวะ <laughs> เหมือนตรงนั้นดูก่อนนะ
อ๋อไม่หรอกเพราะว่าป้ายป้ายไอ้บอกห้ามมีแค่นี้เอง
ป้ายไม่มี ป้ายไม่มี
ห้ามจักรยานแล้วก็ห้ามสัตว์เลี้ยง
เออ เพราะบางสวนแม่งห้ามถ่ายนะเราไปที่ไอ้ที่บุตรทองเนอะแม่งไม่ให้ถ่ายในสวนแปลกมาก
อ๋อ
แต่ไม่มีป้ายนะ
อืม
แต่นั้นมันมีป้ายเล็กๆอยู่นี่ป้ายเล็กๆก็ไม่มี
เจ้าหน้าที่ก็ไม่มี
เออไม่เป็นไร ก็ได้เราไปถ่ายที่ โอเคครับตอนนี้ก็เห็นไหมครับว่าทุกสวนสาธารณะเขาจะมีอนุสาวรีย์รูปปั้นของนายพลองซานซูจีนะเกือบทุกสวนเลยนะที่ที่เราไปกันนะนะ นะครับแล้วก็ในสวนสาธารณะเนี่ยเขาจะมีต้นไม้เห็นไหมขนาดใหญ่ ร่มรื่นมากนะครับ แล้วก็ สวนเขาจัดสวยนะหญ้าหญ้าหญ้านี้แสดงว่าเขาตัดอยู่ตลอดนะ ถูกป่ะ แต่ว่าถ้าไปช่วงเย็นโอเคตอนนี้บ่ายโมงมันร้อนค่อนข้างร้อนมากนะครับแต่ก็มี หนุ่มสาวมานั่งจูจีเหมือนเดิมนะครับเยอะอยู่เหมือนเดิมจูจีกัน ไม่รู้ไม่มีอะไรทำมันก็จูจีอยู่นั่นแหละเราไม่มีคู่ไงมันก็อิจฉาเนอะ เห็นไหมเขามีการจัดสวนนะจะดูเห็นปะ นะ เขาคือเขาไม่ได้แค่เป็นสวนอย่างเดียวเขาจัดสวนด้วยนะ ค่อนข้างน่าจะได้รับอิทธิพลจากอังกฤษแหละอังกฤษเขาชอบจัดสวนนะ สวนไอ้พวกสวนต่างๆเนี่ยอังกฤษเขาชอบมามาดูตรงอนุสาวรีย์อองซานกัน ตรงเนี้ย ไม่รู้มีความหมายอะไรนะมันต้องมีความหมายแหละ เนอะ เป็นหินอ่อนเป็นอะไรอย่างดีเลยแต่เราไม่รู้ไงภาษาพม่าอ่านไม่ออก
อาจจะเป็น
ครับ อันนี้ อ่าเป็นอนุสาวรีย์รูปปั้นของนายพลองซานนะครับอ่าเพิ่มไปใกล้กันนะ โอเคครับตรงนี้ก็เป็นจุดสนามเด็กเล่นให้เด็กมาเล่นอ่าเป็นจุดเล็กๆนะครับไม่รู้ว่ามีกี่จุดนะผมว่าไอ้ตรงนี้มันค่อนข้างกว้างผมว่าน่าจะมีหลายจุดนะ ถนนไอ้เพราะสนามไอ้ตรงนี้กว้างมากเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆอันนี้ตรงที่ สำหรับสนามเด็กเล่นที่ให้เด็กมา สนุกสนานพักผ่อน
ดู ดูเหมือนจะมีทุกสวนนะดูเหมือนจะเป็นจะเป็นจะสิ่งที่เขาจะต้อง
ทุกสวนมีหมดมีหมด
ให้ให้เหมือนกับให้ประชาชนเขาได้มาผ่อนคลายอ่ะพ่อแม่พาลูกมาเที่ยวเล่นอะไรเงี้ยมีเครื่องเล่นให้
ใช่ใช่ใช่ จะ เห็นไหมดูเทปแพนไกลๆสวนเขาสวยนะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆแล้วกันเนี้ย ว่าเขาจัดสวนกันยังไงเนี้ย นะ โอเคไป โอเคครับเราเดินมาอีกหน่อยนะโอ้โหจะมีต้นไม้ใหญ่มาก <laughs> เป็นผมว่าเป็นเป็นเป็นไฮไลท์เลยนะของสวนนี้ต้นไม้นี่ใหญ่มากค่อนข้างใหญ่เลยอ่ะ แล้วก็เขาก็จัดไม้พุ่มประดับประดับรอบต้นไม้ไว้เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดิ นะแต่ถ้าเรามองดูมุมกว้างๆสวนเขาสวยนะเขาจัดสวนได้สวยเพราะว่าสวยอะแต่บางที ไอ้กล้อง GoPro เรามันขยายไม่ได้นะมันซูมไม่ได้ อาจจะ
ได้เห็นภาพมุมกว้าง
ได้ไม่เท่าที่ควร เออนะมุมนี้เราแผ่ไปผมว่าก็น่าสวยนะ เพราะมันสูงไง มันเป็นเนินเป็นเป็นเนินเล็กๆบนต้นไม้มีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่บนเนินเนอะ
อ๋อ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นต่อ ไปครับ โอเคครับเราเดินเลยมาอีกสักพักนะครับมันก็จะมีสระน้ำนะครับก็ใครอยากจะมานั่งริมสระพักผ่อนก็ได้ครับก็มีหลายหลายกลุ่มนะนั่งริมสระน้ำกันมาดูกันเย็นๆ อันนี้มันเหมือนเหมือนเป็นสระขุดธรรมดาเนี่ยไม่ได้จัดแต่งสวยงามเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสวนน่ะก็จัดจัดสวนได้ค่อนข้างสวยอยู่ เฮ้ยแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้กว้างมากนี่มันตันหมดแล้วนะ เนี่ย เดี๋ยวเราโอเค
ดูมันยาวอยู่
เดี๋ยวเราไปดูตรงจุดอื่นต่อว่าตรงนั้นสามารถเดินไปได้ป่ะป่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกตรงจุดนั้นกัน โอเคครับตอนนี้เราเดินมาอีกมุมถึงมุมนึงนะมันจะมีประตูทางเข้านะครับเดี๋ยวเราลองเดินทะลุเข้าไปว่าอ่ามันน่าจะเป็นอีกสวนหนึ่งอะเนอะแต่มันมีประตูเปิดปิดอยู่ปะ ก็ถ้าเราดูนะ อ่าเด็กวัยรุ่นเยอะนะมานั่งคือเด็กเด็กวัยรุ่นพม่าเนี่ยคือที่ไปเขาไม่ค่อยมีวันหยุดก็มาสวนสาธารณะเนี่ยเนอะ อ๋อ ตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นเหมือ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 นสวนไม้ดอกอะนะไม่รู้เราลองเดินไป ดูแล้วกันว่าเป็นไงนะ เหมือนที่เขาเพาะอ่ะ เขาเพาะไอ้ต้นไม้อ่ะเห็นปะ
พอต้นต้นกล้าแล้วก็เอาไป
เออเพาะต้นไม้ต้นกล้าต่างๆที่จะไปปลูกอ่ะ
ไปปลูกต่อ
ไอ้น่าจะเป็นโซนเพาะต้นกล้านะเห็นปะถ้าเราแพนดูเห็นปะ
อืม
นะเป็นต้นกล้ามาเลยไหมเป็น เป็นเหมือนเป็นถุงเตรียมเตรียมเตรียมเพาะชำได้เลยอ่ะ เนี่ยตอนเขากำลังปักชำเลย มันมันไม่มีแล้วอ่ะผมว่าตรงเนี้ยมันตรงคือตัวสวนอยู่แค่นู้นไอ้ตรงเนี้ยเป็นเรือนเพาะชำต้นไม้ที่จะไปปลูกถูกปะ นะแต่ว่าตรงนี้เป็นทางออกละเป็นประตูทางออกข้างหน้า
แล้วข้าง เดินเข้าไปลึกนั่นเป็นอะไร หลังไอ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 สีฟ้าฟ้านี่มันคืออะไร
ตรงนี้เป็นสนามฟุตซอลฟุตบอล สนามฟุตบอลนะแต่เป็นสนามเล็ก นะเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปข้างในนี่ มันเป็นเหมือนส่วนส่วนของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสวนน่ะมันจะเป็นเพาะปลูกต้นกล้าอะไรต่างๆด้วยถูกป่ะ ว่าไม่มีอะไรแล้วข้างหลังปิดก็เป็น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 เหมือนพื้นที่ป่าละถูกป่ะ เนี่ยไม่มีอะไรละ ก็ไม่น่าเข้าไปแล้ว
อือฮึ
ลองดูลองดูลองดูไม่ว่าเขาไม่ว่าอะไรก็เดินเข้าไปก่อน
อ่าเข้าไปแค่ดู ว่าว่าถึงไหนละถึงข้างในเป็นอะไรโอ้โหมีป่าอีกเว้ย
ไม่มีอะไรแล้ว เป็นเป็นเหมือนที่ยังไม่ได้พัฒนา
อ่าใช่
ยังไม่รอพัฒนาเป็นสวนต่อก็ได้เห็นไหมเป็นที่แบบรกร้างอ่ะ
อ่าใช่
นะที่รกร้างอยู่ เดี๋ยวเราไปปิดข้างใน มันให้ถ่ายป่ะว่าถ่ายมันก็มันก็ลงอ่ะ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
ก็ถ่ายแบบใช้กว้างแต่ในมุมเป็นเป็นท้ายคลิปที่ติดบรรยากาศถูกปะ
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกมุมหนึ่งนะของสวนสาธารณะนะครับ ก็ อากาศมันค่อนข้างร้อนเนะบ่ายโมงกว่าๆเนี่ย <laughs> เปรี้ยงเลย ต้องเย็นๆครับมาต้องมาช่วงเย็น เย็นๆนี่นั่งสบายเลย อันนี้ก็ เขาก็จัดจัดสวนเป็นสวนหย่อมเป็นจุดๆอ่ะ นะก็ แต่ผมชอบหญ้าเขาหญ้าเขาเนี่ยแสดงว่าเขาเขาดูแลรักษาดีมากหญ้าเขาเขียวแล้วเสมอกันมากเลย
And it's calling, I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through
นะก็ เย็นสบายดีถ้าเขาร่มนะ มองไปมุมกว้างกว้างไกลๆอ่ะ ผมว่าวิวมันสวยมากอ่ะ มองไปมุมกว้างๆนะ เพราะต้นไม้ใหญ่มันเยอะไงถูกป่ะมันมีต้นไม้ใหญ่เป็นเป็นจุดๆๆๆอ่ะ
The past is where it stays, way back a year ago.
แล้วตรงนี้จะเป็นทางเดินรอบสวนนะ ถ้าใครจะมันคือวิ่งออกกำลังกายได้นะ ใครมาวิ่งออกกำลังกายเนี่ยเขาจะมีทางทางเหมือนทางเดินปูนอ่ะ
Way back a year ago.
เป็นทางเหมือน walking นะ เป็นทางปูนนะครับ เดินรอบสวนได้ วิ่งออกกำลังกายได้ แต่สังเกตนะสวนสาธารณะในพม่าเราไม่ค่อยเห็นคนวิ่งออกกำลังกายนะ มีแต่มานั่งเล่นกันนะ แต่ว่าในพม่าเนี่ยสวนสาธารณะใหญ่ๆเขาเยอะนะ มีหลายจุดนะ ก็ทำให้บอกว่าเขาค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับไอ้ สวนสาธารณะภายในตัวเมืองพอสมควรเลยนะ ต้นไม้ใหญ่ๆเขาก็มีเยอะ เขาก็ไม่ค่อยตัด อ่า เท่าไหร่นะ ตัดทำลายนะครับ ก็ผมว่าโอเค มันก็ดีอย่างอย่างนี้นะครับ คือเป็นปอดของเมืองแล้วกันนะครับ โอเค
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับในการมาเดินที่สวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็บ่ายสองโมงแล้วนะครับ เรานั่งพักอยู่พักหนึ่งนะครับคลายร้อน นะครับ ก็ถือว่าเป็นสวนที่ จัดสวนสวยนะ แต่ไม่ใหญ่มากไม่ใหญ่มากนะครับ เพราะพื้นที่ด้านหลังเป็นเป็นเป็นเรือนเพาะชำมากกว่า แล้วก็เป็นที่ยังไม่พัฒนารอพัฒนาอยู่นะครับ ก็โอเคครับ ถ้ามาช่วงเย็นๆผมว่าที่นี่เหมาะมากเลยครับสำหรับการมานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ โอเคครับ แล้วบอกอย่างหนึ่งนะคุณมาย่างกุ้งนะ พยายามทาครีมกันแดดนะครับ แดดที่นี่แรงมากๆนะครับ เดี๋ยวให้ดู <laughs> ดู
ผิวสองสี
แขนผมกับตรงนี้นะครับเสื้อนี่คนละสีนะครับ ดีนะหน้าผมไม่ค่อยดำเท่าไหร่เพราะว่าทาครีมกันแดด ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปเท่านี้ครับสวัสดีครับผมไป
I wanna be so.